สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำ บัวรดน้ำ ไม้ดอกไม้ประดับเราครับจาก ขวด น้ำยาทำความสะอาดพื้นนะครับ ที่เราใช้หมดแล้วครับ ไม่ต้องไปทิ้งนะครับ ยังมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ ขั้นแรกครับเราก็จะเจาะ ตรงนี้ครับเพื่อใส่ เป็น ท่อ พี วี ซี เราครับ ก็ขนาดสองหุ่นนะครับ ก็ท่อ พี วี ซี เราครับ เราจะทาสีนะครับ เพื่อให้กลมกลืนกับ ขวด น้ำยาถูพื้นเรานะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเจาะรูแล้ว เราก็ใช้ ท่อ พี วี ซี เรานะครับ ยัดเข้าไปนะครับ ก็จะได้มาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเจาะ ฝาครับเป็นฝาน้ำนะครับ โดยเราจะใช้ เป็นเข็มนะครับเจาะ เพราะว่าเราต้องการจะให้ เวลาเรารดน้ำให้เป็นฝอยเล็กๆที่สุดนะครับ เพื่อ ทำให้ต้นไม้เรายอดหรืออะไรเขาจะไม่หักนะครับ ก็การเจาะนะครับ เราก็จะเจาะจากข้างใน ออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่าน้ำจะได้เดินสะดวกนะครับ วิธีการเจาะเราก็จะเอาเข็มไปลนกับเทียนก็ได้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ใช้เข็มเจาะ รูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเอามาสวมใส่ตรงปลายนี้ครับ แล้วก็เอา กาวเราติดนะครับ แล้วก็ใช้กาวติดทั้งหัวนี้แล้วก็ ตรงคอเขาด้วยครับ
ครับ ครับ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  นี่นะครับ
นะครับ แล้วก็ทากาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ
พ่อไม่ทำ
นี่นะครับเราก็ใช้กาว เรานะครับ ติดไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยครับ แต่ยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราจะลืมไม่ได้ครับเราคือเราจะเจาะรูตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะ เอาไว้ control น้ำนะครับเวลาเรารดนะครับเราจะเจาะรูตรงนี้นะครับ แล้วก็จับ ดูนะครับว่าเราจะ จับตรงไหนถนัดนะครับเราก็จะเจาะเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อที่เราจะเอาไว้ control นะครับเปิดปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการรดน้ำกันเลยนะครับว่าจะใช้ได้ดีขนาดไหนครับ นี่นะครับบัวรดน้ำเรานะครับ DIY จาก อ่าแกลลอน น้ำยาทำความสะอาดพื้นนะครับเดี๋ยวเรามา รดน้ำกันเลยนะครับ นี่นะครับก็รดได้ สำหรับไม้ดอกไม้ประดับนะครับ นี่ครับไอ้แคคตัสเราก็สามารถลดได้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ